คลิปนี้พามาชมแบบบ้าน Comfy บ้านตกแต่งพร้อมอยู่ 2 ยูนิตสุดท้ายที่โครงการสิรัญญาเออร์บาน่านิคม เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก็อยู่ที่ 10 ของเรานะคะ อันนี้เข้ามานะคะ ทางหน้าบ้านก็จะมีที่จอดรถทั้งหมด 2 คันค่ะ กว้างๆแบบนี้เลยสำหรับยูนิตนี้นะคะ เป็นแปลงมุมค่ะพิเศษมากๆ ก็จะมีเนื้อที่ใหญ่กว่ายูนิตอื่นนะคะเราก็จะมีการตกแต่งสวนไว้ให้เรียบร้อยค่ะทั้งปูหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ลงไทรเกาหลีรอบบ้าน แล้วก็มีการทำระแนงทางหน้าแล้วก็หลังบ้านเพิ่มความ p r i v a t ให้กับตัวบ้านด้วยค่ะสำหรับยูนิตนี้นะคะ เป็นบ้านแฝดพรีเมียมนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ อันนี้นะคะประตูหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็น digital door lock ค่ะ แล้วก็เข้ามาด้านในบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องนั่งเล่น แล้วก็มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีงาน pantry ครัวแบบนี้นะคะ ภายในนะคะ เราก็จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว แล้วก็มีงาน built-in ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีติดม่านโปร่งทั้งหลังค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนบริเวณโต๊ะทานข้าวของเรานะคะ สามารถนั่งได้ถึง 4 ที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานบิวกุผนังอย่างนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีงานห้องครัวนะคะ มีบิวบานเปิดตู้ไว้ให้ด้วยเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีตู้ด้านบนค่ะ มีติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้ว บริเวณหลังบ้านนะคะ ก็สามารถเปิดกระจก ระบายอากาศแบบนี้ได้ค่ะ จะสังเกตได้ว่าข้างๆบ้านของเราก็จะมีเป็นช่องเปิดอย่างนี้ด้วย รอบทางด้านเลย ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กด้านล่างของเราค่ะ อันนี้จะเป็นงานต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะคะ สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตเล็ก ๆ ได้ค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำด้านล่างของเรานะคะ อันนี้จะเป็น ห้องน้ำรวมนะคะสำหรับห้องน้ำแขกแล้วก็ สำหรับห้องนอนล่าง บริเวณโถงใต้บันไดของเรานะคะ ก็ยังมีพื้นที่สามารถทำเป็นห้องเก็บของได้อีกค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับด้านบนของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะ ภายในก็ วางเป็นเตียง 5 ฟุตนะคะ มีโต๊ะแต่งตัวแล้วก็มีเป็นตู้เสื้อผ้าให้ค่ะ ค่ะก็สำหรับห้องนอนด้านบนของเรานะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลยค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ บิวเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้ไว้ให้ค่ะ ติดตั้งสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ด้านหน้าบ้านทางนี้ค่ะ ก็เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับโซนแต่งตัวแบบนี้ค่ะ เรามีเป็นวางตู้ลิ้นชักนะคะ แล้วก็เป็น walk-in closet ตู้เสื้อผ้าแบบนี้ไว้ให้ค่ะ อันนี้สำหรับห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่นิดนึงค่ะ ห้องน้ำ master ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีบิวกระจกบานใหญ่เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโซนห้องนอนก็จะมีวางเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ ทางด้านหัวเตียงก็จะมีงานบิวแล้วก็มีงานตกแต่งสีแบบนี้ไว้ให้ค่ะ ค่ะก็สำหรับแบบบ้าน Comfy ของเรานะคะ เหลือเพียง 2 ยูนิตสุดท้าย บ้านแฝดพรีเมียมบนพื้นที่สวนขนาดใหญ่สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook โครงการบ้านสิรัญญาลพบุรีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ